เมื่อผู้ที่ตายไป ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้ว บุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไป เขาจะได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอน บุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้น บุญและบาปนั้นแหละคือยางแห่งจิตใจ ยางแห่ง ชีวิต พระพุทธเจ้าท่านก็เลยสรุปให้เห็นว่า กัมมังเขตัง การกระทำด้วยกายด้วยวาจาอันประกอบด้วยเจตนาแห่งใจนั้นเป็นเปรียบเสมือนแผ่นดิน ถ้าเจตนาดีก็ทำดีพูดดีคิดดี จึงว่ากัมมังเขตังกรรมที่กระทำด้วยเจตนาทางจิตนั่นแหละคือแผ่นดิน ตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางเหนียวเหนียว วิญญาณังพิชังวิญญาณคือเมล็ดพืช เมื่อวิญญาณนั้นยังมีตัณหา ก็แสดงว่าวิญญาณนั้นไม่สิ้นกระแสจะต้องไหล ตัณหานี้ พวกเราก็พอพูดถึงตัณหาก็บอกว่ามันไม่ดี จริงๆตัณหานี้ยังไม่ดียังไม่ชั่วเป็นตัวแปรอยู่กลางๆเมื่อใดอยากดี ตัณหาดีก็เกิดขึ้น ที่มาปฏิบัติธรรมนี่ได้ย้อนตัณหาอยู่ ปัวลังคนว่าไปปฏิบัติธรรมน้ำเพิ่นก็นะคือสิได้บุญดังเทือศาสนามีเกิดมาดีกว่าเก่า หลังคนก็คือว่าไปปฏิบัติธรรมดีๆบางทีได้ฌานได้หูทิพตาทิพ ไปปฏิบัตินธรรมน้ำเพิ่นก็นะบางทีได้เห็นเลขเห็นหวยตัวดีๆโยนใส่บักแก้กันยันคือสิรวย นี่มาด้วยตัณหา ท่านจึงบอกว่าคนเรานี่ตัณหาสัมภวา ตัณหาสัมภูตาตัณหานิสยาตัณหาปหาตภา เราเกิดมาพร้อมกับตัณหา เราเป็นอยู่ด้วยตัณหา เราได้อาศัยตัณหาพาไปทำบุญได้อาศัยตัณหาพาไปทำบาป จึงบอกว่าตัณหานิสยังได้อาศัยตัณหาอยู่นะ ตัณหาปหาตพังสุดท้ายจะต้องประหารจะต้องฆ่าตัณหาทิ้ง เหมือนกับเราอยากจะข้ามฟากจำเป็นจะต้องอาศัยตัณหา ตัณหาอยากข้ามฝั่งโน้นตัณหาก็เลยเกิดความพยายามไปหาไม้มาทำเรือ